เอาวันนี้แจ๊ด
แจ๊ด
แจ๊ด
ไอ้แจ๊ดทำไมเพิ่งมา
แจ๊ดไปไหนมา
ไปเล่นคอนเสิร์ตมา
ไปเล่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเหรอ
เอา
วงไอ้กุ๊กกุ๊กอะไรแน่นะ
ใช่
สมุกนิก
สปุกนิกสปิกนุกปะปิยองกุ๊กกุ๊ก
เปลี่ยนชื่อวงแล้วครับ
แจ๊สสปุกแจ๊สสปุกนิกปากปิยองกุ๊กกุ๊ก
วงหาไม่ชื่อโคตรยาว
อะไรนะแจ๊ด
เปลี่ยนชื่อวงแล้วครับ
ทำไมเปลี่ยนชื่อทำไมอะ
วงโคตรชื่อยาวเลย
ชื่อยาวไปใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดีอะ
เบลกระปุกดิกปุ๊กปุ๊กปุ๊กอะไรกัน
ไอ้นี่ผมแจ๊สเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แจ๊ดผมจำได้
แจ๊สตัวจริงต้องมาสาย
ใช่ตัวจริงมาสาย
ไอ้นี่แล้วนี่ใครวะเนี่ย
นี่แจ๊ดเอาเมียมาด้วยป่ะ
เอามาครับ
เอามาด้วยใช่ไหม
เมียนั่งอยู่
เมียนั่งโน้น
เมียชื่ออะไรเมียชื่ออะไร
ชื่อแจงครับ
ใช่
รู้ไหมเมียแจ๊สชื่ออะไรรู้ป่ะเราอะ
เมียแจ๊ดชื่ออะไรรู้เปล่า
นี่ทำงานมาตั้งนานนี่ผมเอง
ไม่
ไม่ใช่แล้ว
ดูก็รู้ทางนู้นนะใช่
มันหน้ามันเอาหน้ามาเทียบกันนะเอาหน้ามาเทียบกันนี่ตัวเลยดีกว่า
ทำไมอะพอเขาแจ๊ดเขาดังแล้วเราก็เลียนแบบเขาเหรอ
ไม่รู้มากลมกลืนแต่แรกเลย
โอ้ยตายแล้วนี่
ตัวนี้เหมือนมากนะครับ
เนาะตัวนี้
โอ้ยกูเหมือนด้วยเหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อนแจ๊สตัวจริงอ่ะเขาต้องเต้นเก่งต้องมีท่าประจำตัวคุณเต้นได้เปล่า
เอ้าก็ผมแจ๊สผมจะเต้นไม่ได้ได้ไงแล้ว
ไหนแจ๊สเต้นไงแจ๊สเต้นไง
สามชามาสามชามา
พิสูจน์พิสูจน์
เนี่ย
พอ
อ่ะดูตัว
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
ดูตัวจริง
สามชามา
นี่สุดยอดสุดยอด
โอ้
คือ
อันนี้ต้นฉบับ
ตัวจริงยังไงก็ลายเส้นน่ะดูไงก็ใช่อ่ะ
มันจะแบบมันจะไม่ต่อคางพอดีแต่ว่ามันจะมีเลยๆหน่อย
นี่เราแกะเหมือนมากเลยนะ
แกะไม่เนี้ยบ
เราแกะท่าเหมือนมากเลยนะ
โอ้ผมแกะท่ามันเหรอ
ทำไมอะพอเราเห็นแจ๊สเขามีชื่อเสียงก็คนเลียนแบบเราเยอะไหม
ทุกอย่างเอาหน้าตาท่าเต้นทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
บอดี้สแลม
โอ้ยดูมันพูดเดียว
แจ๊สตัวจริงอะเขาเราบอดี้สแลมได้เราทำได้เหรอบอดี้สแลม
พี่ตูนเนี่ยพี่ตูน
ถ้าเต้นพี่ตูนได้ไหม
อะไรนะ
ตูนบอดี้สแลม
แสงสุดท้ายมาแสงสุดท้ายมา
เนี่ยก็พอได้พอได้
พอได้อะ
เอ้ยเดี๋ยว
อะไร
โอ้นี่ใส่เต็มแรงขนาดนี้พูดพอได้เหรอ
พอได้
อะไรอะเป็นก๊อปปี้เขาเลียนแบบแล้วไม่สนิทก็เอามือมาแตะกันทำไมเมื่อกี้โอ้แจ๊ดเดี๋ยวแจ๊ด
ตัวจริงดีกว่าตัวจริงดีกว่า
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เต้นแสงสุดท้ายดิ
ไหนดิดูตัวจริง
เอ๊
เดี๋ยวในคลิป YouTube พี่ตูนนี่เหมือนมากเลยอ่ะเนี่ยผมเปิดคลิปเช็คเลยนะ
เนี่ยดูทำงาน
เทียบเลย
ใช่เลยอ่ะ
ได้นี่คลิปตูนเหรอ
ใช่
ไม่แก้ผ้าวะ
ไอ้นี่น้องตูนแล้วน้องตูน
อันนั้น screen saver
25 25 ได้เปล่า
เดี๋ยวมันจะไฟเฟยไม่ใช่น้องเขาทำมาหากินนะไม่ใช่มีเวลาสำหรับไอ้ก๊อปปี้มันอีกเทปหนึ่งลงไป
ใช่เข้าใจ
ต้องเข้าใจนะว่าเดี๋ยวนี้หน้าเหมือนเยอะมาก
เยอะมาก
ไม่มีใครตื่นเต้นแล้วล่ะ
เนี่ยถามแจ๊ดเนี่ยแจ๊ดเซ็งไหมคนเลียนแบบเรา
โอ้เยอะมากเดินไปไหนบอกคนนี้ก็เหมือนคนนี้ก็เหมือน
ใช่ป่ะแต่เราเป็นตัวจริงเราเบื่อฮะเบื่อมาก
เบื่อว่ะ
น่าเบื่อ
เอางี้ได้จบ
เอาข้อมูลให้รู้เรื่องนี้ข้อมูล
ร้องเพลงไหมป่ะร้องเพลงได้ไหมเราอ่ะ
ฮะ
ร้องเพลงแจ๊ดตัวจริงร้องเพลง
แจ๊สตัวจริงอ่ะเขาต้องร้องเพลงดินแดนแห่งความรักได้เพราะมากเลย
ได้ป่ะเราเคย
ได้เปล่าตัวปลอมไหวเปล่า
ผมถามนิดนึงนะคนอื่นยังให้อภัยนะครูอ้วนก็เป็นเขาด้วยครับ
เป็นอะไรเป็นเรื่องจริง
เราบอกแล้ว
หัดร้องดีไม่ได้
เสียงร้องของ
ก้าวร้าวนะเนี่ยก้าวร้าวนะเนี่ยคุณมันลบหลู่คุณแจ๊คแล้วยังพูดกับครูอ้วนนี้
แจ๊ดถามเมียเลยไหม
มีลูกแล้วลูกชื่ออะไร
อ้าวลูกแตงไทยไง
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่แตงไทยอายุเท่าไหร่
อายุ4 เดือนครับ
มึงรู้อ่ะ
ไอ้นี่ไม่รู้เปล่า
ทำมาเขาไม่รู้ได้ไงเขาเป็นคนทำ
อะไรวะ
ท่องเราท่องมาหรือเปล่าพ่อชื่ออะไรพ่อเรา
ชื่อดมครับ
แม่ชื่ออะไรนะ
ชื่อรัฐ
แม่ชื่อรัฐ
พ่อดมแม่รัฐ
พี่น้อง14 คนเลยครับ
พี่น้อง14 คน
เฮ้ยข้อมูลไม่รู้ง่ายๆนะ
อย่าถามผมว่าผมรู้ได้ไงผมน่าถามมันว่ามันรู้ได้ไงผมแจ๊ดเอง
เพลงดีกว่าเพลงดีกว่า
เพลงดีกว่าพิสูจน์เลยเพราะว่าแจ๊สตัวจริงร้องเพลงเพราะบอดี้สแลมอะไรเงี้ยได้หมด
มาเลยมาเลย
มา
วัดกันตรงนี้เลยอันสุดท้ายอันสุดท้ายเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นเราเป็นก๊อปปี้เราไม่ต้องโมโหมากก็ได้ลองดูอ่ะพิสูจน์ดูก่อนไม่มีใครว่าอะไรหรอก
ถ้าเราอยากจะอยู่ในวงการต้องให้ความเคารพต้นแบบเขาด้วย
ไม่ใช่มาก๊อปปี้เขา
เขาทำงานมา
แต่เราเหมือนมากนะคือตอนที่เปิดรายการผมก็ยังเชื่อว่าเราคือแจ๊ส
เนี่ยผมก็เชื่อแต่ผมยังคุยกับใบเฟิร์นเอ๊ะมันแค่แจ๊สแต่มันแปลกๆนะจริงแจ๊สเนี่ยเขายืนไปเขาต้องเกาสังคังไปแจ๊สเขา อันนี้ไม่เกา
ได้
บอกตรงนะถ้าจะเล่นขนาดเนี้ยกูเป็นตัวปลอมดีกว่า
เอากันอะไรยอมรับแล้วยอมรับ
เห็นป่ะ
มันเป็นมุก
อย่ามาประชด
ร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงพิสูจน์เลย
มาเลยมาเลยถ้าร้องได้ยอมเลย
กำลังใจของแจ๊สเนี่ยเวลาแจ๊สจะร้องเพลงร้องเพราะเมียต้องหอมแก้มนะถ้าเมียหอมแก้มแล้วเสียงจะมาเลยแต่เราร้องก่อนเดี๋ยวค่อยให้เขาให้กำลังใจกัน
มาก่อน
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง ที่คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
ไม่ ไม่ดีนี่เฮ้ยไม่ไม่เพราะอ่ะวันนี้ไม่เพราะ
ใช่
นี่แต่งไมค์ให้แจ๊สโดยเฉพาะเลย
แต่ก็งั้นๆนะมี pitch โน้ตนิดหน่อยเมื่อกี้
มี
pitch โน้ต
เพี้ยนหน่อย
ไม่
หน่อย
คงจะมีรักจริงเนี่ยคุณมันต้อง ไหนคุณลองพูดคงจะมีรักจริงดิ
คงจะมีรักจริง
อ่ะพูดได้เดี๋ยวลองเลยคงจะมีรักจริงรออยู่
คงจะมีรักจริงรออยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนลองพูด คงจะมีรักจริงรออยู่
คงจะมีรักจริงรออยู่
ก็พูดได้นี่หว่า ลองเลยลองเลย
คงจะมีรักจริงรออยู่
ไม่ใช่ คงจะมีรักจริงรออยู่
คงจะมีรักจริงรออยู่
ก็พูดได้ แล้วทำไมร้องไม่ใช่วะเนี่ยลองร้องนะ
คงจะมีรักจริง
เฮ้ย ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
เอางี้ดูตัวจริงดีกว่าดูตัวจริงดีกว่า
ไม่ดู
ดูเขาร้อง
ก็ไม่เหมือน
คุณดูเขาร้อง
ดูท่าดิหมุนด้วยหมุนด้วย
ยังไงก็แจ๊สอ่ะ
หมุนด้วย เนี่ย
คงมีความรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง
สุดยอด
ยอดอ่ะ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
แตกต่างเห็นได้ชัด
ต้นฉบับต้องอย่างนี้ตัวจริงอ่ะคงจะมันเนอะ
อย่างนี้อย่างนี้ฮะ
อย่างนี้
ต้องอย่างนี้เลย
คือแจ๊สตัวจริงเขาแบบต้องร้องอย่างนี้ติดอย่างนี้
ใช่
ไม่จริงจังเป็นตลกจริงจังทำไมแต่หลังๆแจ๊ดอะแบบมีตังค์มากขึ้นไปดูแลเลเซอร์หน้าตัวเองดีขึ้นอันนี้ไปเรียนแบบเขาเหมือนเนอะ
อะไร
ทำไมไปทำเอาหนามทุเรียนมาทำให้ปูเหมือนแจ๊ดเลยเมื่อก่อนแจ๊ดหน้าอย่าง
เดี๋ยวนี้ทำได้พวกใช้แต่งหน้า airbrush ไงใช้ airbrush จุดๆเป็นปุ
ให้ดูหน้าปุ
ทำปุ
นี่จริงพ่อค้าทุเรียนใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย ไอ้คนอื่นไม่ไหร่บางทีก็แรงไปนะปุ้ย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยสนิทเลย
เฮ้ย
พี่น้องเลยไม่มีเลยพี่น้องไม่มี
นี่พี่ปุ้ยเขาเป็นใครเขาอยู่รายการนี้มากี่ปี
ไม่เคยเลยแจ๊ด
ไม่เคย
พี่โชว์ผ่านมือพี่มากี่คนเราทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นี่จะไปปั้นลำบากเด็กก้าวร้าวอย่างนี้ไม่รับ
อันนี้เฉลยเลยดีกว่าจะได้ทำงานต่อแจ๊ดถ้าเป็นกรรมการจากทางบ้านก็จะได้ไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวแจ๊ดจะได้ทำงานต่อ
ใช่
เอางี้ให้เมียมาเฉลยดีกว่า
เมียดีกว่า
มาป่ะเนี่ยแจ๊ด
แจง
มาป่ะ
ตัวจริงเมียตัวจริง
แจงจ๋า
แจงเมียจ๋ามาเลย
ไปรับเมียด้วยรับเมียด้วย
นี่
สามีเรื่องนี้ กอดกันกอดกันกอดกัน
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเลยนี่เขา
ผัวเมียกอดกันทำไมมีปัญหาอะไร
ไปกอดก็ไปถีบแขกรับเชิญกลางรายการได้ไง
อะไรนะ
จะไปถีบแขกกลางรายการ
ไม่ใช่ผู้ชายเดี๋ยวผู้หญิงก็โดนด้วย
เฮ้ยคุณแจ๊คเขาเป็นตลกซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยคุณมาถีบได้ไง
โอ้
ขาแข้งหักไปทำไง
ทีแรกอะปัดไส้ผู้ชายโอ้โหไอ้นั่นก็ยิ้มเหมือนได้ประสบการณ์ใหม่
รู้ว่าเราชื่นชอบตัวศิลปินแล้วเราก็อยากแบบว่ารักในตัวเมียเขาด้วยแต่นี่เมียเขายืนยันแล้วไง
อะไรนะ
นี่เมียเขายืนยันแล้ว
เนี่ยดูนี่เนี่ยดูยืนเนี่ยดูยืน
ลูกชื่ออะไรลูกชื่ออะไรนะ
ชื่อแตงไทยครับ
กี่เดือนละ
4 เดือนแล้วครับ
รักกันไหม
โอ้รักมากเลย
ดูมือ
ลูกน่ารักมาลูกน่ารักนะ
น่ารัก
น่ารักนี่ไง
โอเคเอางี้แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้ว เมียใช่ไหม ลูกชื่ออะไร
แตงไทยครับ
แตงไทยใช่ไหมแจ๊สตัวจริงใช่ไหม
ใช่
นี่แจ๊สตัวปลอมนะ ฝากดูแลครอบครัวพี่ด้วยนะครับ
โอ้นี่มันทุ่นเลยนี่หว่าน
มนะโลตัสเดือนละ6 กระป๋อง แพมเพิร์สอีกวันละ6 ตัว เอาเลยถ้าคิดว่าดีทำไป
เอาไง
ถ้ามันเป็นเหตุการณ์จริงสองคนนี้จะต้องกลับบ้านไปอยู่ด้วยกันผมพูดได้คำเดียวว่า
ร
อวันนี้มานานแล้ว
เอ๊ะแต่เราเคยสงสัยไหมว่าลูก4 เดือนที่ออกมาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเหมือนกันนะคู่เนี้ยลูกเขาหรือเปล่า
ฮะ
ลูกเขาเปล่า
ก็ลูกเขาก็ลูกแจ๊ดไง
ลูกแจ๊ดใช่ป่ะ
ลูกแจ๊ด
ไม่
ผมก็เห็นหน้าลูกแจ๊ด
แจ๊ดไปสังเกตเลยว่าลูกตอนนี้4 เดือนน่ะมีหนวดด้วยนะ
หนวดไม่น้อยอย่างนี้หนวดเยอะกว่า
ผมไทยหรอกนี่ผมแจ๊ดเอง
ตลกเนี่ยตลก
อันนี้ผมกล้าหอมอ่ะผมแจ๊ดตัวปลอมผมกล้าหอมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กล้าหอม
เฮ้ยทางนี้
เฮ้ยทางนู้นก็กล้าทางนู้น
แจ๊ดตัวปลอม
ทางนู้นก็กล้า
ทางนู้น
ก็กล้าดูดิ
แจ๊ดมาแจ๊ด
โอ้ย
ไม่ใช่คือท่านผู้ชมเขาบอกเขาจะเล่นมุกนี้ผมไม่เคยคิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ ไปนั่งเลย
เดี๋ยวก่อนนะ เอาละกรรมการครับ
สงสารเขา
แจ๊ดมาเนี่ย
เรื่อง
ใช่แล้วตัวจริง
คนอื่นผมไม่โกรธหรอก อยู่เบื้องหลังปะเนี่ย
เฮ้ยนาย
อันนี้เริ่มผ่านแล้ว
ผมจะไปถามผู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้หันมาตาเลยพี่นุ่น
เดี๋ยวยังนั่งนี่ไปลอยรถเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเขาก็ไปให้เขานั่งนี่แป๊บนึงเพราะว่าวันนี้แขกเกาหลีมาส่ง
อ๋อ ไปทัวร์ลง
แหม
มาแล้ว
โอเคนี่คือกรรมการหนึ่งท่านแล้วนะครับ
เล่นแรงเลยอ่ะ
แจ๊คปะเนี่ย
พอแล้ว
จริงๆนะถ้าไม่จบตรงเนี้ย เตะปากจริง
เตะปากเขาเตะปากเขา
ยังจะถามอยู่เนี่ย
เอ้า
แนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไร
สรุปเป็นใครเนี่ย
เป็นใครครับ
แจ๊สใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่จบ
เดี๋ยวเดินไปไหนเนี่ย
ไปร้องเพลง
อ๋อ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ชื่ออะไรครับ
ลืมหมดเลยชื่อเบลนะครับ
เบลเบลนะเบลเบล
น้องเบลครับ
ชื่อเบลครับ
น้องเบล
ชื่อเบลเหรอ
พี่ขอถามสองอย่างนะ
ครับ
ค้าหรือเสพ
เอามาจากพี่อะไร
ค้าขายหรือว่า
ค้าขายครับ
เสพเพลงฟัง
เสพเพลงฟัง
ไปว่าเขาทำไมถึงรู้
ฮะ
ทำไมถึงรู้
เอามาจาก
นอนในเข่ง
ชื่อน้องเบล
เอาถ้าเป็นเล่นเขาค้าขายนะ
ค้าขายจริงค้าขายจริง
ขายอะไรคะ
ขายอะไร
ขายอาหารทะเลครับ
อยู่ที่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
ที่ไหนเอ่ย
อยู่ระยองครับผม
อยู่ที่ระยอง
เยอะนะครับ
มีคนทักผิดเยอะเลยเหรอ
อยู่ร้านอยู่ที่ร้านก็มีคนทักตลอด
ทักว่าอะไรส่วนใหญ่เขามาทักว่าอะไร
น้องข้าวผัดปูพี่ได้ยัง
ข้าวผัดปูได้ยัง
พูดจริงจากใจนะ เองอ่ะ คนตีน
แล้ว
แต่เคยถ่ายรูปกัน
แล้วแบบ เขาดูดีกว่าด้วยอ่ะ
ฮะ
ดูดีสูงโปร่ง
สูงโปร่งหล่อกว่าหน้าใสกว่า
อายุก็น้อยกว่าอายุเท่าไหร่เบลนี่เนี่ย
25แล้วครับ
25
เนี่ยถ้าให้ถามแจงแจงก็เลือกเราหรือเปล่า
เมื่อกี้คุยกันหน้าห้องน้ำอยู่
คุยกันหน้าห้องน้ำอีกเหรอ
คุยแจ้งเหรอ คุยถึงไหนคุยถึงไหน
พี่กินข้าวยัง
ถามกินข้าว
เป็นห่วงเป็นห่วง
อ๋อกินข้าวยังอ๋อ
อยากจัดอาหารทะเลสักชุด
พูดอะไร ถามพี่นึงปกติมีคนมาทักบ่อยไหมเอาจริงจริง
เยอะเยอะมาก
เขาจะมาทักว่าอะไรส่วนใหญ่
จะมีแบบมาขอถ่ายรูปมาขอแบบ มาแบบโอ้เยอะทัก
เอาเบลนั่งก่อนสูงมากเลย
กล้องไม่พอ
มาทักว่าอะไร
มาทักแบบ พ่ออุดมมาขายทิ้งไว้บ้างเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่
ใช่เปล่า
อันนี้มีความเป็นไปได้นะ